สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาสอน วิธีสมัคร กู้เงินผ่านแอปธนาคารออมสินนะครับ ธนาคารออมสิน มีสินเชื่อให้กู้เงินครับ เพื่อนๆคนไหนที่เดือดร้อนเงินหรือร้อนเงินก็สามารถกู้ได้นะครับ สมัครง่ายๆอยู่ที่บ้านได้เลย ไม่ต้องไปธนาคารนะครับ ก่อนที่จะไป ชมวิธีการสมัครสินเชื่อ ก็ขอให้เพื่อนๆ ช่วย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อันดับแรกเลยเราก็ไปที่แอปธนาคารนะครับ MyMo ของ ธนาคารออมสินนะครับ กดเข้าไปเลยครับ นี่ครับ เวลาพอเข้ามา หน้าแรกก็จะมีคำว่าสมัครสินเชื่อเสริมพลังฐานรากนะครับ บรรทัดแรกเลยนะครับเอากดเข้าไป นี่ครับ สินเชื่อเสริมพลังรากฐานเพื่อให้ลูกค้ายังคงมีประวัติทางการเงินที่ดีครับ สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนกับสถาบันการเงิน ได้ในอนาคต หลังจากผ่านพ้นสถานการณ์การแพร่ระบาด ไวรัสโคโรนาครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้ท่าน ระบบจะทำการผูกบัญชีเงินฝาก หลักเป็นบัญชีเพื่อหักสินเชื่อให้ท่านโดยอัตโนมัติครับ แล้วก็กดสมัครนะครับ พอถึงหน้านี้ เขาให้กรอกรหัสหลังบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะครับ กรอกตามนั้นเลยครับ แล้วก็เอาบัตรประชาชนขึ้นมาครับ แล้วก็กรอก ครับพอเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็ กด คำว่าถัดไปนะครับ นี่ครับ มันก็ขึ้นประวัติของเราที่มีอยู่ในธนาคารอยู่แล้วนะครับ ข้อมูลของเรา เราก็ตรวจทานนะครับข้อมูลของเราถูกต้องไหม เราก็เช็คดูนะครับ หากต้องการเปลี่ยนแปลงข้อมูลกรุณาติดต่อสาขาธนาคารออมสิน ถ้าข้อมูลถูกต้องเราก็กดคำว่าถัดไปนะครับเพื่อนๆ นะครับรายละเอียดสินเชื่อที่คุณจะได้รับคือจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาทครับ ผ่อนสามสิบงวดครับ ส่ง สามร้อยเจ็ดสิบหกบาทต่อเดือนนะครับ ดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสาม สิงหาคม หกสี่ครับ ส่งถึง ยี่สิบสาม มกราคม หกเจ็ด นะครับ วิธีชำระครับ ตัดบัญชีอัตโนมัติ บัญชีสำหรับรับครับเบอร์บัญชีที่เราผูกไว้กับ ธนาคารออมสินครับ โอนและชำระคืนเงินกู้ครับ เราตรวจสอบครับเราก็ยืนยันนะครับถ้าเราต้องการ เราก็อ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขการให้บริการผลิตภัณฑ์ สินเชื่อเสริมพลังรากฐานนะครับเราก็อ่านดูครับ แล้วเราก็ ติ๊ก ยอมรับครับข้าพเจ้าอ่านและยอมรับเงื่อนไขการให้บริการผลิตภัณฑ์นะครับ กดคำว่ายอมรับนะครับ พอเราอ่านรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งพอมาถึงหน้านี้เราก็อ่านรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราก็กดคำว่ายินยอมนะครับ เราก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ทางธนาคารออมสินจะส่งรหัส โอ ที พี มายังเบอร์มือถือที่เราผูกไว้กับเบอร์มือถือนะครับ ใช่เบอร์มือถือที่ลงท้ายด้วย ห้าสี่หนึ่งหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับ เขาให้กรอกรหัส ภายในสองนาทีนะครับรหัส โอ ที พี เราก็กด เพื่อรับรหัส โอ ที พี นะครับกด เนี่ยครับกดเลยครับ นะครับรหัส โอ ที พี ส่งถูกส่งมาแล้วครับเราก็ ไปอ่าน ข้อความครับ และและเราก็เช็คดูอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วเราก็ติ๊กถูกข้างบนนะครับ ยินยอมครับ พอถึงหน้านี้ครับก็อยู่ในระหว่าง การพิจารณานะครับธนาคารจะพิจารณา ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ รออย่างเดียวครับ เห็นไหมครับง่ายๆครับทำ ไม่ถึงสามนาทีก็เสร็จแล้วครับ กู้เงินผ่าน ธนาคารออมสินครับง่ายนิดเดียวครับไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือไม่มีคนค้ำใดๆนะครับ กู้ง่ายครับ ส่งก็น้อยครับ ดอกก็ถูกครับ เพื่อนๆสามารถทำได้นะครับ มีข้อสงสัยก็สอบถามกันมาได้นะครับ ขอบคุณครับ